สวัสดีผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับกลับมาพบกับ TJ Review Gaming กับรีวิวกันพาตัวถัดไปนะกับครั้งนี้จะเป็นซีรีส์ของ Suisei no Majo หรือก็คือThe Witch of the Mercury นะครับ เนาะThe Witch from Mercury ผิดนะฮะซึ่งหุ่นตัวนี้แน่นอนว่าเป็นหุ่นของพระเอกในซีรีส์หรือเปล่านะนั่นคือหุ่น Darilbalde นะฮะ Darilbalde นะครับบาเลตนะเบลด บาเลตนะฮะ อ่านยากนิดนึงเนาะ ก็จะเป็นหุ่นประจำตัวของกูเอลนั่นเองเนาะแล้วก็เพิ่งตอนล่าสุดเนาะเมื่อสัปดาห์ก่อนๆเนาะก็คือกูเอลใช้หุ่นตัวนี้แต่ว่าจะเป็นรุ่นปรับปรุงไม่รู้ว่าจะมี part เสริมอะไรมาอีกไหมนะแต่ก่อนอื่นเลยก็คือเอาตัวนี้มารีวิวกันก่อนนะครับนะ อันนี้จะเป็นด้านหน้ากล่องนะครับผม ด้านข้าง นะ และแน่นอนว่ามีขาตั้งมาให้แล้วผมก็มีขาตั้งสำหรับใช้พวกแบบ พวกคล้ายๆกับ funnel เนาะ drone unit นะฮะ ขาตั้งที่ใช้กับ drone unit เนาะมีเหมือนกัน นะก็จะประมาณนี้เลยรายละเอียด ของกล่องเนาะ โอเคมาดูจำนวนแผงกันดีกว่านะ ด้านในแผงไม่ถือว่าเยอะมากไปเนาะก็ กำลังดีนะจำนวนแผง อันนี้ก็คู่มือของหุ่นตัวนี้เนาะของ Darilbalde นะฮะ Darilblade นะ เอ้ยไม่ใช่สิน่าจะ Darilbalde หรือเปล่านะฮะผมก็ไม่แน่ใจว่าอ่านภาษาไทย แบบภาษาอังกฤษมันจะอ่านยังไงเนาะแต่ถ้าญี่ปุ่นก็คือดาริดูบารูเดนะฮะหุ่นของกูเอลนั่นเองนะครับ นะจำนวนแผงก็จะตามนี้เลย 1 2 3 4 5 5 แผงนะครับมีทั้งหมด5แผงด้วยกัน นะ แล้วก็ถ้าดูดีๆสีส่วนใหญ่ก็คือเน้นเลยสีแดงนะสีแดงเน้นหนักเลย แผงแรกก่อนเลยน่าจะเป็นแกนหลักของตัวหุ่นเลยนะฮะ ต่อมาด้วย beam saber เนาะ ทั้งสองแผง สีม่วงกับสีเขียวที่ติดตรงปลายหอกนะฮะ ก็แผงที่4 ตอนนี้ผมยังไม่ได้ทำการลบรอยตัดเส้นนะครับจะเห็นได้คราบเลอะเทอะไปหมดนะ แล้วก็แผงที่5 นี่ครับนะ ก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวต่อไปมาดูกันว่า อ๋อ ลืมไปว่ามันมีขาตั้งให้ด้วยนะครับขาตั้ง1ชิ้นเอามาให้ด้วยนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ นะ สติกเกอร์ดำล้วนๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวต่อไปมาดูกันว่าหลังจากประกอบเสร็จแล้วเนี่ย ข้อต่อของหุ่นตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับ ครับตอนนี้ก็ผมก็ประกอบหุ่น Darilbalde เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะโอเคคือตอนคลิปต้นคลิปตอนที่คลิปต้นนะฮะพอดีผมอ่านชื่อผิดเนาะในเวอร์ชันแบบภาษาอังกฤษนะ Darilbalde นะฮะ อ่านอย่างนี้นะตามภาษาญี่ปุ่นเลยแล้วกันนะ Darilbalde นะครับ โอเคเดี๋ยวขอปรับกล้องนิดนึงนะก็จะประมาณนี้รายละเอียดของหุ่นเนาะซึ่งตอนที่ผมประกอบออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยคือแบบเฮ้ยมันก็ดูดีนะไม่ใช่แนวตั้งนี้นะตั้งแนวด้านข้างนี่มันดูดีจริง หุ่นมันดูดีนะ ไม่คิดว่าจะดูดีขนาดนี้โอเคมาดูในส่วนของรายละเอียดกันดีกว่าเนาะโดยเฉพาะข้อต่อเลยอันดับแรกข้อต่อเลยนะฮะโอเค เดี๋ยวผมขอถอดอาวุธออกก่อน โอเค ออกก่อนนะ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับผม ด้านข้าง อีกฝั่งด้านหลังนะฮะ แล้วก็ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะครับนะก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ส่วนของข้อต่อเนาะเริ่มที่หัวกันก่อนเลยนะครับนะหัว หมุนได้360โอ้ย360องศานะครับพร้อมกับเขาที่หลุดไปแล้วด้วยโอเค ออกไป นะก็จะประมาณนี้ส่วนของหัวนะครับ หัวขยับขึ้นลงได้นิดนึงนะครับอุ๊ยมองไม่ค่อยเห็นเนาะผมปรับโลนิดนึงโอเค ก็ขึ้นลงได้ประมาณนี้นะครับ นะ ตรงนี้แน่นอนว่าหมุนได้นะ แน่นอนว่าถอดออกได้ด้วยเช่นกันเดี๋ยวไหนๆก็ถอดเลยแล้วกันเนาะจะได้เห็นรายละเอียดบางจุดได้นะครับนะ ส่วนของแขนกันบ้างนะครับหมุนได้360องศาเนาะ ดันขึ้นด้านข้างสุดได้ประมาณนี้นะครับนะ ส่วนการงอแขน นะก็จะประมาณนี้2ข้อเนาะข้อที่1อันนี้เดี๋ยวไล่เลยอันนี้งอข้อที่1กันก่อนเลยนะงอข้อที่1ข้อที่2นะประมาณนี้นะครับ นะ แล้วก็มือแน่นอนเนาะก็หมุนได้นะครับ อ๋อแล้วก็หัวไหล่ก็ขยับแบบนี้ได้เนาะ โอเคส่วนของเอวกันบ้างเอวรู้สึกจะขยับ ไม่ ยังไงเดี๋ยวดันขึ้นลงมันจะไม่ได้เลยเนาะคือมันตายตัวเลย ตรงอกนะครับ แต่ว่าหมุนได้อยู่นะหมุน360องศาได้อยู่นะครับ อ๋อไม่ได้แฮะนึกว่าได้360องศาได้ประมาณ180องศาโดยประมาณนะโอ้โอ้360องศาได้นะครับนะ ได้ประมาณนี้ เนาะส่วนขากันบ้างนะครับเดี๋ยวผมขอยกแขนขึ้นหน่อย ด้านข้างได้ประมาณนี้นะ ส่วนข้างหน้า สุดประมาณนี้นะครับนะติดตรงหัวเข่านิดนึงมันยืดยาวมากนะครับ ต่อมางอขา2ข้อนะ โอเค ส่วนของเท้าขยับได้ด้านข้างเนาะ คือมันเป็นจอยอยู่แล้วนะมันก็แบบหมุนได้ด้วยนะ ทำไมถึงมันหมุนได้โดยเฉพาะจุดนี้ก็คือมันจุดที่ว่า มันจะเอายืดขาออกมาพร้อมกับสลิงใช้สลิงอันนี้นะครับ ติดเข้าไป นะแล้วก็ยืดออกไปนะครับโดยมีชิ้นส่วน part ที่ช่วยในการยึดอีกทีหนึ่งนะ โอเค ในส่วนของ จุดขยับพิเศษกันบ้างเนาะ ก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่ก็คือหุ่นของกูเอลหุ่นตัวนี้หุ่นDarilbalde นะฮะก็คือมันจะมีจุด ยังไงเดี๋ยวเหมือนกับว่ามี funnel ไปด้วยเนาะคล้ายๆ funnel ด้วยกันนะ ก็คืออันดับแรกเลยแขนนี่สามารถถอดออกได้นั่นเองนะครับถอดออกได้แล้วก็เปลี่ยนเอาแขนข้างหลังเนี่ย มาเสียบแทนเนาะ โดยที่ต้องเอานี่มาออกมาด้วยนะ ถ้าไม่เอาออกมาก็คือมันใส่ไม่ได้ โอเค แล้วก็ใส่เข้าไปเสียบเข้าไปปึ้มก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็แน่นอนว่าอันนี้จะกลายเป็น beam saber นะครับหรือจะมา ออกมาแบบบินเหมือน funnel ก็ได้เหมือนกันนะครับ นะส่วนของเท้าเองก็ออกมาได้อย่างที่บอกไปคือมันออกมาเนาะมันก็เป็นตัว ตะขอจับหุ่นฝ่ายตรงข้ามจะเป็นแบบนี้เลย นะ แล้วก็เอา part เสริมเอาอุปกรณ์เสริมเนาะเสียบเข้าไปแล้วก็เอา ลวดเนี้ยติด แล้วก็ไปโยงที่ขา ขาอีกทีหนึ่ง นะครับโดยมีช่องรูเล็กๆนะเห็นไหมครับ คือเสียบสายลวดอันนี้เข้าไปนะที่จริงแล้วมันมีให้มาสองเส้นนะฮะตัวลวดอันนี้แต่ว่าเหมือนผมจะทำหายไปเส้นหนึ่งเพิ่งนึกได้ตอนประกอบเสร็จแล้วว่าลืมไปว่ามันมีลวดมาให้นี่หว่า แล้วผมก็ทำหายไปเส้นหนึ่งนะเหลือแค่เส้นเดียว ไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้กับ หุ่นตัวที่ใช้ลวดสลิงก็ได้เหมือนกันนะใช้กับตัวอื่นได้นะก็จะประมาณนี้สำหรับ จุดขยับและก็ จุด ยังไงเดี๋ยว อาวุธพิเศษประมาณนี้นะฮะ เอาละต่อมาก็เป็นอาวุธกับโล่ที่ติด ตรงหัวไหล่บ้างนะครับนะมาก่อนอื่นเลยก็คืออาวุธนะมันจะเป็นเหมือนเป็นหอกเนาะ2อันอุ้ย เป็นหอก2อันนี้นะครับ นะ จะมีตัวเชื่อมกันด้วยระหว่างหอกสั้นแล้วก็ยาวเล็กใหญ่แล้วกันง่ายๆนะ ก็คือมันจะถือได้2ชิ้นเลยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม เวลาพอติดเชื่อมติดปุ๊บเดี๋ยว ชึบประมาณนี้นะครับความยาวก็ ยาวกว่าตัวหุ่นนิดนึงแต่ว่านิดนึงดีไหมนะถ้าจะสูงกว่านะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวโล่เนาะโล่มีทั้งหมด2ชิ้นด้วยกัน นะซึ่งแน่นอนว่าเอามาทำโดยใช้ไอตัวขาตั้งที่สำหรับติดกันอาร์มหรือ funnel ในซีรีส์ของซุยเซโนมาโจเนาะที่มีขาแยกนะตอนนี้กันดั้มเบสก็ยังไม่เอาเข้าสต็อกนะตอนนี้แล้วก็ดองกี้ที่ MBK ที่ผมไปประจำก็ของหมดด้วยนะราคา299นะ ราคาปกติถ้าซื้อที่กันดั้มเบสประมาณ250นะครับนะถ้ามีของเข้าก็อยากจะไปซื้ออีกเนาะเพราะว่ามันอันเดียวไม่พอ นะครับนะก็จะรายละเอียดประมาณนี้ตัวโล่ นะแล้วก็ อันนี้เดี๋ยวไหนๆอันนี้ด้วยแล้วกันเนาะ อันที่เป็นติด beam saber นะครับ นะ รูเล็กมากว้า แต่ รูเล็กแต่อันนี้มัน ตัวเสียบมันใหญ่ไปนิดนึง เหมือนเขาทำมาไม่พอดี ใหญ่ไปนะเนี่ย นะก็จะประมาณนี้นะครับไม่อยากใส่เยอะเดี๋ยวกลัวหัก สีม่วงนะครับผม ครับ แล้วก็ต่อมามือเนาะมือก็มีทั้งหมด3คู่หนึ่งกับอีก1ข้างนะคู่ก็คือนี่เลยมือถืออาวุธอย่างที่เห็นตรงนี้นะครับ นะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนมืออีกอันหนึ่งอีกข้างหนึ่งเนาะก็คือเป็นแบบแบมือแบบนี้นะครับ จะประมาณนี้เลยนะ โอเค ไหนก็อีกส่วนหนึ่งด้วยกันเท้านะเวลาแบบ ติดลวดเนาะจะเป็นยังไง นะครับก่อนอื่นก็ปรับอย่างนี้เสร็จแล้วก็เอาพาชิ้นส่วนที่สำหรับติดนะฝั่งนี้เสียบเข้าไป ตึ๊บ นะจะเห็นว่ามันจะมีทั้งเดี๋ยวนะ มีทั้งช่องใส่ลวดแล้วก็สำหรับเสียบขาตั้งเข้าไป นะ เสียบลวดเข้าไป ปึ๊บ นะ ให้แน่นๆไว้นะครับแล้วก็ เสียบกับตรงเท้าต่อนิดนึง ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ นะ เอาละโพสท่าแรกด้วยท่านี้กันก่อนเลยนะครับนะเตรียมท่านะครับผมประมาณนั้นนะครับ จัดท่าถือว่าไม่ยากเท่าไหร่เนาะ ก็พอจะนึกออกมันก็แบบคิดออกว่าจะจัดท่าแบบไหนดีสำหรับหุ่นตัวนี้นะก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นะท่าที่2กันบ้างโดยใช้ขาตั้งพิเศษของซีรีส์ตัวนี้เลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้เนาะ ยื่นออกมาเป็นคล้ายๆกับฟันเนลนะครับ นะก็ประมาณนี้ จะท่าได้อลังการหน่อย ถ้าเทียบกับเอเรียลจะใช้เยอะกว่านะ กูไอคนของกูเอล ไม่ค่อยเท่าไหร่ นะครับ ครับโพสท่าสไตล์ด้วยท่านิ่งๆแบบนี้แหละ หุ่นแบบนี้มันตั้งท่านิ่งๆมันน่าจะดูเท่อยู่เหมือนกัน นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะ สำหรับหุ่น Darilbalde นะครับผมก็จะประมาณนี้นะสำหรับการรีวิวคลิปนี้ก็ขอตัดจบตรงนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับการให้คะแนน ถึง ดูเท่ยังไงก็เถอะแต่ว่ามันก็มีบางจุดที่แบบข้อต่ออาจจะไม่ค่อย นะก็ด้วยดีไซน์ของหุ่นนะเนาะก็อาจจะให้8เต็ม10แล้วกันนะครับสำหรับหุ่นตัวนี้เนาะ โอเคถ้าเกิดว่าชอบรีวิวคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปรีวิวถัดไป และถัดไปด้วยนะครับ